พูดถึงแขกรับเชิญที่มาในบ้าน เอ เอฟ นะคะคุณผู้ชม หัวบันไดเรียกว่าไม่แห้งกันเลยทีเดียว ล่าสุดมีนักล่าฝัน V พิเศษค่ะ วี สิบสามจุดหนึ่ง ลากกระเป๋าเข้ามาในบ้าน โอ้โห พอน้องซานิเห็นปุ๊บเนี่ยถึงกับลงไปกลิ้งเกลือกอยู่กับพื้นกันเลยทีเดียวเพราะเธอยึดถือนักล่าฝัน วี สิบสามจุดหนึ่ง เนี่ยเป็นไอดอลมานานแล้วค่ะ เมื่อนักล่าฝัน วี สิบสามจุดหนึ่ง ลากกระเป๋าเข้าบ้าน เอ เอฟ แม่ดิฉันไม่แปลกใจแล้วแหละว่าทำไมทำไมซานิถึงกับลงไปนอนกลิ้งกับพื้นขนาดนั้น ก็แขกรับเชิญพิเศษที่มาวันนี้เนี่ยเป็นคนที่เธอปลื้มเอามากๆ พี่ตุ๊กกี้นี่เอง ไม่เฉพาะแต่ซานิที่จะออกอาการดีด้าดีใจนะคะ คนอื่นๆก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน เข้ามาแป๊บเดียวก็สร้างความฮาแบบฉุดไม่อยู่สมกับการรอคอยจริงๆ
โอ้ย เอ้ย
สวัสดีค่ะ
พี่ตุ๊กกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่พาไปนั่งเหรอพี่ก็เป็นหนึ่งใน เอ เอฟ นะ เอ เอฟ เอ เอฟ สิบสามจุดหนึ่ง จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย เอออย่างนี้นะ
มาก็ร้องเพลงเลย
เออ
ไม่เอาวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คุยอะไรกันเลยเหรอ ถ่ายรูปก่อนเลยใช่ไหมเฮ้ยเหอะเทคโนโลยีเนี่ยพวกเนี้ย
หนึ่งสอง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ อ อ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามโอ้โห
โอ้โห วันนี้จะมาบอกว่า ร้องยังไงให้คนตั้งใจฟังเรา มันก็โยงมากับ acting นั่นแหละ สปาบ้านทุ่ง ต้องดูว่า origi ของเขาเขาคืออะไรคือใครอ๋อยโปงลางสะออน
เมื่อวานพี่เข้ามา
พี่เข้ามาใช่ไหมเมื่อวานนี้นะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเราหยิบแค่เพลงเข้ามาแต่ไม่ได้เป็นเขา กุญแจซอนสปาลูกทุ่งสปาบ้านนอกโดยกุญแจซอนค่ะนึกออกปะ ตัดภาพปุ๊บ อารมณ์เสีย ฉันอารมณ์เสียแบบแบบกุญแจซอนไม่ใช่แบบพี่หาย เอาเพลงเข้ามาสวมความเป็นเขาก็จริงแต่สไตล์เรานะอย่าไปอย่าไปก๊อปท่าเขานะ เอกลักษณ์เราแต่ละคนเรารู้ตัวว่าเราเป็นไงอย่างพี่ตุ๊กกี้พี่ตุ๊กกี้รู้นะพี่ตุ๊กกี้เป็นคนยังไงหนึ่งแหละ เพลียว เพลียวโปร่งหุ่นดี มีหน้าตาเป็นอาวุธ เดินที่มืดเดินในกลางฝูงสุนัขไม่มีกัดไม่มีเห่ามีแต่หอน
พอเครียดๆจะได้
เออ
ชอบมากเลยนะ
เออเอาอารมณ์เสียก่อนได้ไหมล่ะ เออ
ดีจังเลย
เอา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ก็จะมีตั๊กแตนอยู่ข้าง
แฟนคลับ เอ เอฟ ตัวจริงมาถึงบ้านขนาดนี้ รับรองค่ะว่าไม่ได้มีแค่ความฮาแต่ทำไมพี่ตุ๊กกี้ถึงรักน้องๆ
จริงเหรอ ไม่เหมือน
ติดตามดูตลอดเวลาแบบนี้แหมดิฉันเองก็สงสัยนะคะเนี่ย
จริงป่ะใครตั้งให้ ตั้งเองพี่ตุ๊กกี้เป็นคนที่รู้ เอ เอฟ แต่ละรุ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่รู้ก็ต่อเมื่อได้รับตำแหน่งแล้ว แต่ว่าซีซั่นที่หกเนี่ย เอ เอฟ หก เนี่ย ดูตั้งแต่ภูมิภาคแต่ละภูมิภาคพอได้ติดตามตั้งแต่เริ่มต้นแต่ละภูมิภาค มาเข้าส่วนกลางส่วนกลางจากเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ก็เลยติดตามจนติดมาเรื่อยๆถามว่าติดไหมถ้ามีเวลาพี่ตุ๊กกี้ต้องได้ดูค่ะคือนอนพร้อมกันดูพร้อมกันตื่นพร้อมกันแล้วกินพร้อมกันเลย พอมาถึงคัดเหลือสิบ สิบสองคน พี่ตุ๊กกี้รู้เลยว่าแต่ละคนนั้นเป็นมายังไงคนนี้บุคลิกยังไงแล้วร้องแล้วรู้แม้กระทั่งคำคำติชมของคณะกรรมการเคยว่าน้องคนนี้ว่ายังไงเคยติน้องคนนี้ว่ายังไงจนมาอยู่บ้านด้วยกันจนทุกวันนี้พี่ตุ๊กกี้ก็ยังอยู่
พี่ตุ๊กกี้รีบออกตัวกับน้องๆว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นคนเสียงดี แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้เธอมีทุกวันนี้ได้นั่นก็คือเรื่องของความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทุกคนมองเห็นค่ะ ความสนุกที่มาพร้อมกับความรู้ที่พี่ตุ๊กกี้มอบให้ ดิฉันเชื่อว่าหากน้องๆนำไปปรับใช้บนเวที ก็น่าจะทำให้ทุกเพลงโจ๊ะนั้นมีความสนุกจนแดนซ์ไม่หยุด
ถ้าพี่ร้องเพลงเพราะ อย่าคิดว่าจะมี เอ เอฟ หก จริงๆเนี่ยพี่ร้องเพลงไม่เป็นพี่ร้องก็เลยต้องมี เอ เอฟ หก ไงแสดงว่าเราเรามาถูกทางแล้ว อีกสองวันน่ะอีกสองวันสามวันนี่จะขึ้นเวทีแล้วหัวใจเป็นลูกทุ่งหรือยัง เป็นยัง เป็นพอไปแล้วไป
หนูว่าเป็นนะคะ
แล้วใช่ไหมหัวใจจริงๆของคันโจ้คือสนุกสนาน โจ้ไม่มีคำว่าเพลงเศร้าโจ้คือความสนุกสนานฉะนั้นแล้วทางเวทีเปิด intro ขึ้น ลืมทุกอย่างเลย สนุก
สิ่งที่พี่ตุ๊กกี้เน้นหนักในฐานะการเป็น entertainer ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องการ acting และการถ่ายทอดอารมณ์ถึงผู้ชม
เราเป็นนักร้องถูกต้องไหมเราเป็นนักร้องเนี่ยหนูกำลังเครียดถึงการเต้นถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
เอาไปวางข้างๆร้องเพลงให้มันมันเก่งก่อนร้องเพลงให้เก่งร้องเพลงให้ดีแล้วเพลงให้ very good ถึงมาคิดเต้น เพราะว่าถ้าถ้าครูเขาใช้เราเต้นจริงเขาจะจ้างแดนเซอร์มาทำไมถูกต้องไหม เออเอาร้องเพลง เอาร้องเพลง ถ้าพูดพูดถูกปรบมือให้ค่ะ
มาทั้งทีนะคะพี่ตุ๊กกี้ก็ใช้ทุกวินาทีอย่างมีคุณค่า ติวเข้มให้น้องๆทุกคนแบบไม่มีกั๊กความตั้งใจจริงของพี่ตุ๊กกี้ก็ทำเอาเด็กๆของเราเนี่ยออกอาการทึ่งแล้วก็ตั้งใจมากเป็นพิเศษค่ะ
เราร้องนี่คิดซะว่ามันเป็นเพลงของเรา ดึงตัวเราออกมา พี่รู้มาว่าทุกคนมีท่าของเพลงเพลงนั้นเหรอ
ใช่
ได้คิดท่าของเพลงเพลงนั้นด้วยใช่ไหม ถ้าอยากดูล่ะดูได้ไหม
ได้
นะ
ก็แค่พอใจที่ไล่ใจหนึ่งคนถึงว่ามันมีเหตุผล นั่นนั่นนั่นขนาดทางกันบอกจังว่ายังแอบส่งตาไปหาใครบ่มีความเกรงใจบ้างเลย
อ่าคือเพลงเป็นงอนงอนผู้ชายผู้ชายหลายใจอ่ะต้องสนใจหรอกนู่นนี่นั่นพยายามจะบอกผู้หญิงทั่วไป
ค่ะ
แสดงว่า สีหน้าท่าทางที่น้องแอนจะต้องเล่นกับท่านผู้ชมคือ เชื่ออยู่นะ
จริตจักร้านต้องเยอะใช่ไหม
ถูกต้องจริตจะก้านแต่ออกแนวน่ารักน้องแอนเพิ่งรู้ว่าลูกสาวกก คือลูกสาวคนโต น้องแอนเพิ่งรู้และพี่ก็อธิบายการที่พี่อธิบายให้น้องฟังเนี่ย น้องเก็ตน้องเข้าใจน้องรู้ รู้ละ รู้ละ นึกแล้วต้องเป็นอย่างนี้แต่ถ้าน้องรู้ก่อนหน้านี้ก่อนที่ เห็นเนื้อเพลงอ่านเข้าใจน้องจะทำได้ดีกว่านี้เพียงพี่รู้ลึกๆแอนเป็นคนเรียบร้อย แต่ด้วยโจทย์ที่มันอยู่หน้าหน้าผากเราเนี่ยมันบอกให้เราต้องทำอะไรต้องทำอะไร แอนเลยต้องเพลงมันดื้อแอนเลยต้องดื้อเพลง มันมีจริตจะก้านแอนก็ต้องทำตามแต่ลึกๆแล้วอ่ะแอนเป็นคนเรียบร้อยซึ่งพี่ดูแอนเข้าใจง่ายมาก แล้วการเป็นคนช่างคิดช่างถามเนี่ย จะทำให้สิ่งที่เราคิดเนี่ยพัฒนากับการโชว์ของเขาได้ดีมาก
สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
อ่าสาวน้อยบ้านนานี่คือสาวน้อยลูกทุ่งสปาเนี่ยสปาลูกทุ่งสาวบ้านนอกเนี่ย เขาเป็นคนซื่อ เขาไม่ได้โก๊ะฉะนั้นแล้วอากับกริยาที่เราแสดงออกมา เมื่อกี้ที่พี่ดูคือโก๊ะ รู้ออกไหมโก๊ะนะ ถูกต้องไหม เออ ไม่โก๊ะแต่เป็นใส่ซื่อ
อารมณ์เสีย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 
เออ
หน้าโมโหมันหน้าโมโหผู้ชายอะไร
เอ้ยน่ะเห็นไหมต้องอย่างนี้พอจบปุ๊บให้คนดูเฮ้ย <laughs> กุญแจซอนเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเพื่อนในใน ในในบ้านนะ เขาพยายามที่จะ อย่างเวลาพี่พูด พี่พูดถึงที น้องซอนเนี่ยเขาจะพยายามที่จะบอกพี่ว่าทีเป็นคนยังไงทีทียังไง แม็กยังไงซานิยังไง ยังไงเขาแบบเหมือนเขารู้ทุกคนเป็นยังไงแต่ซอนลืมไปนิดนึงว่าแล้วซอนล่ะเป็นคนยังไง ซอนเหมือนเขาเหมือนเข้าใจทุกคนรอบข้างแต่ซอนยังไม่รู้เลยว่าแล้วซอนเป็นคนยังไงน้องพยายามบอกพี่ว่าน้องไม่ได้ก๊อป original ไม่ก๊อปนักร้องจริงๆของเขาไม่ได้ก๊อปอ๋อยโปงลางสะออนไม่ได้ก๊อป ฟังแค่ว่าเขาร้อง ยังไงแต่อย่าไปเอาเอกลักษณ์เข้ามาเพราะตัวนี้หนูกำลังจะเป็นเจ้าของเพลง พี่ก็เลยบอกเขาเขาแล้วอ๋อ
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
เอ้ย
หูว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
ทีต้องคุยกับ กับคนดูให้เยอะว่า เป็นคนบ้านเดียวกันกับผมไหม
อืม ครับ
ถ้าเป็นคนบ้านเดียวกันกับผมก็มาร่วมฮามาร่วมเฮกับผมเลย
ครับแช่แวบแช่ดับแช่ดาวแช่ดับแช่ดาวแช่ดาวแช่ดับแช่แวบ
อ้ำ ได้ เฮ้ยแช่แว็บ
ประมาณเนี้ย
เพลงมันก็บอกนะ ว่ามันคือทะเลน
ทันเลนทันเลน
ทีเป็นคนที่มั่นใจแล้วน้องก็ทำได้ดีนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ให้เลยแหละแต่อีกยี่สิบพี่ขอความทะลึ่งตึงตังอะ ถ้าจะเป็นแช่วับของแดนวรเวทจริงๆอะ ก็ให้ให้แว็บมากกว่าเขาอะเขาแว็บเดียวแต่เราขอสองแว็บคือแบบ ให้คนดูเยอะๆอะเขาแบบอึ้งกับเราอะอ๋อตลกอะซะดีกว่าดีกว่าจะไปไปหล่อนะเลือกสักทางหนึ่งเขาก็ครับครับครับเหมือนทะเลนสนุกสนาน